Kay Lertsittichai นักแสดงและยูทูบเบอร์คนดังโพสต์เป็นอุทาหรณ์เตือนภัย โดนแอบถ่ายในห้องน้ำแต่มั่นใจไม่เห็นอะไร โดนเข้าให้กับตัวแล้วสำหรับเค เลิศสิทธิชัยนักแสดงหนุ่มและยูทูบเบอร์ชื่อดัง หลังถูกมือดีแอบถ่ายขณะกำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก่อนนำภาพดังกล่าวไปโพสต์ขายตามเพจต่างๆ โดยหนุ่มเคได้โพสต์ภาพและข้อความเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าเคขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอประณามการกระทำแบบนั้นกับเค เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นคือ เคโดนแอบถ่ายภาพขณะที่กำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำที่ห้างแห่งหนึ่ง และนำภาพมาโพสต์ขายตามเพจต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งถือเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นที่มีความผิดทางกฎหมาย เคเลยอยากจะเตือนว่าเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และอยากให้ทุกคนคอยระวัง และเตือนไปยังคนกระทำว่า อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่น เพราะมันเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติผู้อื่น ปล.ไม่ต้องพยายามหากันนะครับ เคมั่นใจว่าในภาพเคยืนชิดจนไม่น่าจะเห็นอะไรครับ